สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาลันลาลันลา โอลันลาลันลาลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันในหน่วย หน่วยอะไรนะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย อ่าถูกต้องแล้วค่ะ หน่วยวันสำคัญทางศาสนาและประเพณีไทยนั่นเอง โดยเราจะมาเรียนกันในเรื่องวันวิสาขบูชาและวันออกพรรษานะคะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย เด็กๆคิดว่าวันนี้ครูจะมาทำอะไรนะ ทำอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนั่นเอง เด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมคะ อ่า ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันนะคะ เรามาท่องคำคล้องจองวันออกพรรษากันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะท่องคำคล้องจองวันออกพรรษาให้เด็กๆฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ออกพรรษาพาใจใฝ่กุศล ตระหนักตนพ้นกิเลสไร้ตัณหา ตั้งมั่นในศีลธรรมน้อมนำพา เพื่อรักษาซึ่งความดีที่ควรทำ อ่าเด็กๆคะ ต่อไปนะคะครูจะท่องคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าทางประกอบให้เด็กๆดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะ ออกพรรษาพาใจใฝ่กุศล ตระหนักตนพ้นกิเลสไร้ตัณหา ตั้งมั่นในศีลธรรม น้อมนำพา เพื่อรักษาซึ่งความดีที่ควรทำ เด็กๆคะ ต่อไปเรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าประกอบตามครูทีละท่อนนะคะ พร้อมไหมคะ อ่า พร้อมแล้วเราไปท่องกันเลย หนึ่ง สอง สาม ออกพรรษาพาใจใฝ่กุศล ตระหนักตนพ้นกิเลสไร้ตัณหา ตั้งมั่นในศีลธรรมน้อมนำพา เพื่อรักษาซึ่งความดีที่ควรทำ เด็กๆคะ ต่อไปเรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าประกอบพร้อมครูอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม ออกพรรษาพาใจใฝ่กุศล ตระหนักตนพ้นกิเลสไร้ตัณหา ตั้งมั่นในศีลธรรมน้อมนำพา เพื่อรักษาซึ่งความดีที่ควรทำ เด็กๆคะ ต่อไปเราจะไปฟังนิทานกันนะคะ เด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมคะ อ่า วันนี้นะคะคุณครูจะมาเล่านิทานเรื่อง เวียนเทียนวันวิสาขบูชา เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลย ในเย็นวันหนึ่ง ไข่ตุ๋นสงสัยว่า เพราะอะไรนะ วันนี้จึงเป็นวันหยุด คุณตาก็เลยบอกว่า เป็นวันวิสาขบูชา ไข่ตุ๋นได้ฟังก็สงสัย ว่าวันนี้สำคัญอย่างไร ทำไมทุกคนต้องเตรียมตัวไปทำบุญที่วัดกัน คุณตาเมื่อได้ฟังก็เริ่มอธิบายว่า วันนี้สำคัญต่อชาวพุทธอย่างเรา วันวิสาขบูชา ถือเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันเกิดสามเหตุการณ์สำคัญ ที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของพระพุทธเจ้าที่เวียนมาบรรจบกันในวันเพ็ญเดือนหก แม้จะมีช่วงเวลาที่ต่างกันนับเป็นเวลาหลายสิบปีก็ตาม ซึ่งเหตุการณ์อัศจรรย์สามประการได้แก่ อย่างแรก วันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ อย่างที่สอง วันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อย่างที่สาม วันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ซึ่งกิจกรรมที่ชาวพุทธพึงปฏิบัติในวันวิสาขบูชา ได้แก่ การทำบุญตักบาตร การปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศล การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การร่วมกันเวียนเทียนรอบพระอุโบสถที่วัดในตอนค่ำ เมื่อไข่ตุ๋นฟังคุณตาอธิบายเสร็จ ไข่ตุ๋นก็เตรียมดอกไม้ธูปเทียนให้สวยงาม เพื่อไปเวียนเทียนที่วัดใกล้บ้านของไข่ตุ๋น นิทานเวียนเทียนวันวิสาขบูชาก็จบกันไปแล้วนะคะ อ่าเด็กๆคะ ในนิทานเรื่องนี้มีตัวละครใดบ้างเอ่ย มีใครบ้างนะ อ่า มีคุณตาแล้วก็ไข่ตุ๋นนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันวิสาขบูชา ตรงกับวันอะไรนะ มีใครทราบไหมเอ่ย อ่า วันวิสาขบูชา ตรงกับวันเพ็ญเดือนหกนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ วันวิสาขบูชา มีเหตุการณ์สำคัญอยู่สามเหตุการณ์ ได้แก่เหตุการณ์อะไรบ้างนะ มีใครพอจะทราบไหมเอ่ย อ่า หนึ่ง วันประสูติของพระพุทธเจ้า สอง วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และสามคือวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆคะ วันวิสาขบูชา เราทำกิจกรรมอะไรบ้างนะ อ่า เรามีการทำกิจกรรมคือ ทำบุญตักบาตร การปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศล และการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ รวมทั้งการเวียนเทียนที่วัดในตอนค่ำนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆฟังนิทานที่คุณครูเล่าเรื่องเวียนเทียนวันวิสาขบูชาแล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนเรื่องวันวิสาขบูชา และวันออกพรรษา ซึ่งวันวิสาขบูชาเป็นวันที่สำคัญอีกหนึ่งวันของชาวพุทธอย่างเรานะคะ เพราะวันวิสาขบูชาเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญอยู่สามเหตุการณ์ ได้แก่วันประสูติของพระพุทธเจ้า วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะตรงกับวันเพ็ญเดือนหกนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะจบกิจกรรมในวันนี้ เรามาท่องคำคล้องจองวันออกพรรษากันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ หนึ่ง สอง สาม ออกพรรษาพาใจใฝ่กุศล ตระหนักตนพ้นกิเลสไร้ตัณหา ตั้งมั่นในศีลธรรมน้อมนำพา เพื่อรักษาซึ่งความดีที่ควรทำ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ขอบใจเด็กๆมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนกันวันนี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย